ครับปังปังเนี่ยครับโดนมาซ้ายคว้าเลยครับ ชมกันต่อนะครับ ยกต่อไปนี้ยกที่สอง นี่ก็ ทหารกล้าทั้งหลายครับที่อยู่ที่นี่ขอบคุณไลฟิลีนซาร่าบริษัทขายยาเป็นภาคจำกัดโออิชิกรีนทีผลิตภัณฑ์คอนเกตผลิตภัณฑ์ โปรเทคอิชิตันผลิตภัณฑ์ ซี พี และเบนด้าห้าร้อยขอบคุณคุณชัยโรจน์กาญจนศิลาโรจน์นะครับผู้บริหารคุ้มเลอพระ ศูนย์พระเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณอยู่ที่พันจิตชั้นสามงามวงวาน
ก็มีให้ สองหมื่น สำหรับศรีสะเกษครับขึ้นเขย่าบัลลังก์โลกเมื่อไหร่ขอเชิญร่วมงานคืนสู่เหย้าโรงเรียนชาวรปรนะครับณโรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมครับอำเภอพระประแดงสมุทรปราการในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ติดต่อที่อาจารย์สำเภานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ สาม เก้า สอง ครับ
ว่ากันต่อเลยครับทางด้านกองฟ้านะครับรางวัลอาชีพนี่มากมายจริงๆ ขอบคุณสลายด้วยนะครับยาดมเชียงเชียงเซซิมอิวอ่ะ เอาเลยครับลุยเลยครับแบบกองฟ้าห้าวอยู่แล้วสไตล์วัยรุ่นครับ
แม่ ตีกันเชียงเลยครับโมราเรสสั้นกว่านะครับแม่พี่น้องทหารกล้าชอบใจครับนี่ครับมันต้องจังซี่ครับคุณนายชัดมวยสากล
เป็นมวยพันธุนะครับ
เออต้องประเภทบูล้างผลาญครับ มาตะลิดติดชึงดูชั้นดูเชิงไม่ได้รุกได้รับก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ไล่ต่อยเลยครับ โมราเลสรับหนักแล้วครับ เชื่อว่า เกมจะไม่ยาวนะครับ
ต้องฟัง
ต้องรีบคว้ารีบกอดครับยืดเวลาแล้วนะครับ กองเชียร์กระตุ้นแล้ว
กองฟ้าครับลุยเด็กวัยแค่ยี่สิบเอ็ดปีนะครับจากโคราชครับ วันนี้ลุย โชว์น็อกให้เห็นเลยนะครับถึงพัฒนาการ
ลุยสารหลายยะโมเมืองโคราชนี่ สุขประสาทหินพี่มาอยู่แล้วครับเมืองมวยซ้ายยาวๆต้องมีหมัดหน้าเบิกร่องนำทางไปก่อนแล้วครับโอ้โหยาวแล้วครับแม่โดนเต็มๆครับโมราเรสต้องแท็กเข้าเอวเลยครับคุณยายทัศน์
หลบ หลบซ้ายแล้วเจอขวาครับ ดูออกอาการอ้าปากเล็กๆแล้วนะครับเนี่ยครับใช้เท่าไหร่กระแทกก้มลงไปครับหลบไม่ให้ต่อย กรรมการมณฑลจ้องแล้วครับให้ระวังครับก้มต่ำเกิน ไม่น่าจะถึงหกยกนะครับมองดูอย่างนี้
แต่ต้องระวังลูกบวกลูกสวนนะครับเขาตั้งรับลดการลงมาปิดชายโครงครับแม่ จั่วใหญ่แล้วครับแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับ
มาหา หัวทิ่มหัวต่ำแล้วนะครับปลายยกสอง
กองฟ้าลุยต่อครับ น็อกได้หรือเปล่ายกนี้แม่เพราะว่าต่อยลำบากตัวเล็กตัวเตี้ยครับ